และไอ้แก่อีแก่ทั้งหลายทำไมมึงอยู่มาก่อนกู ทำไมมึงไม่ทำให้ประเทศนี้มันดีขึ้น เขามีเงินก็อย่าว่าเขา อย่ามาตออะไรอี อีสาววุกควายโง่ๆ เขามีเงินก็อย่าว่าเขา อย่ามาตออะไรอี สาววุกควายโง่ๆ มึงเห็นไหม อั้มพัชราภารวยกว่ามันมีเงินเป็นพันล้านอั้มพัชราภาช่วยคนปิดทองหลังพระไม่มีการจัดฉาก ไม่มีเอาทีมงานมาถ่ายมาจัดฉากไม่มี เข้าใจหรือเปล่า นุ่นวรนุชกับตอด ไปทำบุญทีเป็นร้อยล้านนะนุ่นวรนุชน่ะมีเงินเป็นหมื่นล้านเลยนะรวยอ่ะ ทำบุญให้โรงพยาบาลทีเป็นร้อยล้านเลยไม่มีจัดฉากไม่มีเอาทีมงานมาถ่ายมันไลฟ์สดมาลง YouTube ไม่มี ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนก มีเงินเป็นแสนล้านเลย นางก็ช่วยเหลือกับประเทศชาติมาช่วยเหลือสังคมมาตลอด นางก็ไม่เคยมาด่ามาประจานคนไทยเลย ว่าไอ้แก่อีแก่ทั้งหลายทำไมมึงอยู่มาก่อนกู ทำไมมึงไม่ทำให้ประเทศนี้มันดีขึ้น คุณแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ จ่ายเงินปีหนึ่งเป็นร้อยล้านเลย การกีฬาสนับสนุนนักกีฬาทำให้ชื่อเสียงให้ประเทศ ก็ไม่เคยมาทวงบุญคุณมาด่าคนไทย ว่าไอ้แก่อีแก่ทั้งหลายทำไมมึงไม่ทำให้ประเทศนี้มันดีขึ้น ผู้หญิงเก่งๆมีตั้งเยอะตั๊กบงกช ผัวมีเงินตั้ง70,000 ล้านคุณนายตั๊ก นางก็ทำบุญทีเป็นร้อยล้านเหมือนกัน นางก็ไม่เคยมาอวดเลยว่านี่กูทำบุญอะไรอย่างนี้นะ จัดฉากเอาทีมงานมาถ่ายไปลงไลฟ์สดไปลง YouTube ไม่มี นางก็ทำตัวเรียบๆง่ายๆ ไปเป็นชาวนาตอนนี้เกี่ยวข้าวกับผัวมีความสุขกับลูกชายน้องข้าวหอม นางเกี่ยวข้าวเองเลยใส่ชุดชาวนา นั่นน่ะรวยของจริง แล้วก็ ผู้บริหารสยามพารากอนเป็นผู้หญิงนะนั่นน่ะสยามวันสยามดิสคัฟเวอรี่ สยามเซ็นเตอร์ เขาก็มีเงินเป็นแสนล้านเลยเขาก็ไม่เคยมาด่าประชาชนว่า ไอ้แก่อีแก่ทั้งหลายที่มึงอยู่มาก่อนกูทำไมไม่ทำให้บ้านเมืองมันดีกว่านี้ หลงตัวเอง ว่าไอ้แก่อีแก่ทั้งหลายทำไมมึงอยู่มาก่อนกู ทำไมมึงไม่ทำให้ประเทศนี้มันดีขึ้น เขามีเงินก็อย่าว่าเขา อย่ามาตออะไรอี สาววุกควายโง่ๆ